เสียง
ว่า โอ้โห
เอ อ เอาเดิมเดิม
เก่ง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 
เอาเดิมเดิมเฮ้ย
นั่งเอานั่งนั่งอ่อนแล้ว
เสียง
นั่งอ่อนแล้วเอ้ยเอ้ย
เสียง เสียงเดียว
เอ้ยอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เสียงดิ เสียง
สวัสดีค่ะ
เสียงก่อนเสียงแบบเมื่อกี้ ไม่เอาไม่เอาเสียงแบบเมื่อกี้ก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นั่งครับนี่
เสียง
paoตามติดชีวิตช้างนะคะ
ขอเสียงหน่อยเอาเสียง
อ๋อ
โอ้ เอาลูกขึ้นก่อน
อะลูกอะลูก โอ้ย
เสียงเสียง
ผมมีแห้งบิง
เสียงก่อน เสียง
ตอนนอนผมมีแห้งบิง
เอานั่งดีโอ้ย
อ่อนตลอดเลยมิ่ง
ลุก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  ลุกมาเฮ้ย เสียง
เสียงกันเร็ว
เสียงก่อน
ไหนเสียงหล่อเร็ว
เสียงหล่อเนี่ยเอา
เสียงหล่อหน่อยเร็วโอ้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 
โอ้นอนอย่างเดียวมา ลุกก่อนลุก เสียงลุกมา ลุก
เขาสิว่านั่นบ่
เสียง เสียง เสียงก่อน เสียง เสียงก่อนเสียงเสียง
โซ่ขาด
เสียงไม่เอาเสียง
อ่ะคานคานคานมา
เสียง
อ่ะทหารนะอ่ะทหารเอา
โอ้
ทหารเหมือนที่ดาวเหรอ
ยังไงเสียง เสียงก่อน เสียง เอา เสียง
เสียงกันเร็วๆเสียงกันเสียงกันเร็ว
เสียงเสียงเสียงเอา เดี๋ยวเรือบานนี่ มาพี่มาพี่
ขั้นกันขั้นกัน
มามามา เอาขอเสียงหน่อยด้วยเสียง เสียง เอา
เขินกล่อง
ถือกล่องให้วะ
เขินกล่องแล้วมิ่ง
บ่
เสียงก่อน
นักปี
เสียง
มา
เสียงก่อนเร็วอ่ะนั่งลงนั่งลง
เอาเสียงเสียง เสียง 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 เสียงดี เสียง
ว่า โอ้โห
เอ อเอาเดิมเดิม
เก่ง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 
เอาเดิมเดิม เสียง เอาเสียงเสียงเสียง เสียงก่อนเสียงดี เสียง เสียงดีมาพี่มาพี่
นี่เสียงผู้ใดเว้าหยังกันว่าหัน ผู้ใดโวยวายครับเมื่อกี้
มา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 พี่มาพี่
เสียงผู้ใดเว้าหยังกันครับมิงว่า
มาพี่มาพี่มาพี่
เอามาลามไปทางนอกกินน้ำ
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาขอเสียงหล่อใหม่ๆเออ
มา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 
ขอเสียงหล่อใหม่หน่อยแล้ว
มาเบียนเบียนเบียน
เสียงหล่อเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
เอาเสียงเสียงเบียนมาก่อนปะโอ้ยจะเป็นอะไรขี้ต้ม เอา ฮึบ
โอ๊ย
มา เสียง
ขี้ตมมิ่ง
เสียงกัน เสียงดีดี เสียง เอา โอ้ยลืมไปโอ้ มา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 พี่มา
เมื่อกี้อย่างหล่อเลยหลุดเสียงหลงกันว่ามิ่ง
เสียงหลงเสียงหลงเสียงหลง
ละเมอกันว่าเสียงละเมอ
เอาทำไม
เสียงกันแล้วเอาเสียงกันแล้ว
เอาเสียงเสียง เอาโอ้ย มามามาอย่ามาก่อน ออกมา
ดูลิ้นสิดูลิ้นดิ
เสียงอีดิเสียง
เสียง อุ้ยไปดูทำท่าทาง
กำลังอะไร เฮ้ย
อย่าขูดปิงอย่าขูด
เฮ้ย มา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 พี่ มาพี่จะขุด เป็นหลุมหมดแล้วมามามาต้องรอออกมาก่อน ออกมาออกมา
เป็นไร
เอากี่ดินใส่หลังอย่างร้อนแล้วกันนี่โอ้เป็นหลุมเบิด
มาเด้อคุณตามาตีตูดคนเล่นขี้ดินก่อนนะ
แหมไม่เอา เป็นหลุม
แม่แม่ครับ
เฮ้ย เป็นหลุมเบิดแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผมเล่นกับอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใส่ตดว่ะ
เสียงใครตด
เอาทางไหนเสียง เฮ้ย
นางเอานางอ่อนแล้ว
เสียง
นางอ่อนแล้วเอ้ยเอ้ย
เสียง เสียงเดียว
เอ้ยอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เสียงดิ เสียง เสียงกัน เสียงดิ เสียง เสียง เสียงดิ เอา เสียง
ปลาโลมานี่
เสียงก่อน
ปลาโลมานี่
เสียงก่อน มามามา
โอ้ยพะหนาว
โอ้ ย นอนเกียกอย่างเดียวอ่อนอย่างเดียวอ่อนกินอย่างเดียว
ดู
บอกอี
ถูกใจ
เอาลูกแข่งกูเลยดิ มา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 ลุกกันเอา ลุก โอ้โอ้มัน
โอ้ ย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย
มา
ตัวอะไรเนี่ย
เอา เอามา เอาเสียงรอๆกัน เนี่ยจะเรียนดินเสียงรอๆเอา เสียง
บอกว่าอย่าเล่นดินอย่าเล่นดิน
โอ้ยใหญ่มองใหญ่มองมึงนี่เรียนดินมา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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 
มา มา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 
มาเด้อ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 ไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อ ไปกันเด้อ ไปกันเด้อไปกันเด้อ
เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เอาไปย่อมมาเลยค่ะแม่แม่
แต่ว่าเป็นหลุมแต่เทียบปะจับมันก่อน มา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 
ไม่ยอมมาเลยโอ้ยหลุมใหญ่แล้วนะมิ่ง ตีตูดจากหน่อยก็นะ
โอ้เบรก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 เสียงดิเสียง ไปแล้วเรียบจ่อยเรียบจ่อย
ไปหม่องเก่าดีกว่า สิเป็นคุณไอ้หลุมใหญ่ได้นั่นน่ะมิ่งอย่าคดลูก
โอ้ยถอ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 ยเป็นหลุมแล้วเป็นหลุมแล้วอู้ รถสิมาบ่ได้ถอยไป ถอยไปนะพุ่น ถอยไปนะพุ่น
โอ้โอ้โอ้ถอยมาอย่างนี้
โอ้ เสียงน้ำเสียง
ขอเสียงเร็ว
เสียงก่อน
พ่อเปาขอเสียงเร็ว
เสียงนี่ เสียง เดี๋ยว เดี๋ยว เสียงนี่ เสียง
หมุนคุณลุนคุณลุนอยู่
เอา เสียงดี
จักอีหยังเนาะมิ่งเนาะ
เสียง เสียงเอา เสียง
<laughs>
เสียง
โชว์เสียงหล่อๆหน่อยเร
โอ้
็ว
ย
ดูดูดูค่ะแม่แม่
หันมาหันมาหันมา
ตัวแดงหมดแล้ว โอ้อุ้ยอุ้ยเป็นทหารว้า
จำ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 
เสียงหลงครับเสียงหลง
ยัง เสียงไหมเอาเสียง
เอา
บ่ครับ นั่งดีๆ โอ้ยเบิ่ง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 ลุกขึ้นมา เสียง เอา เสียงดีๆไม่เอาเอาแบบไหมแบบไหมเอา เอาจำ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  เสียง เอา จำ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  เสียงไม่ ไม่เอาเอาไหม เสียงเอาไหม
อันมาออกค่ะ
ยังไหมเอา เดี๋ยวอย่าเล่นดินเสียง เสียงก่อน
เสียงหล่อๆแล
เสียงเราก่อ้นเสียง
ว
เสียงเสียงเสียง เสียงก่อนเอา โอ้ยอย่าเล่นดินเอาเสียง เสียงดิ เสียง โอ้ย
มวน
เล่นขี้ดินมวนอยู่ก็เลยบ่เฮ็ด
สนุก <laughs>
มวนขี้ดิน
ไปไปยกอันนี้ไปได้แล้ว
จำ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  เอาเสียง เอาจำจำ
เก่งเก่งเก่ง
จำจำจำ เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไปหาแม่ไปไปหาแม่ไปเร็ว
ไปหาแม่อาบน้ำก่อน
เร็วมามามา
ซึ่ง
มาเร็วมาเร็ว
อยากกินถึงอยากเล่น เบิ่งเป็นบวกแล้ว มิงอุ้ยดินเย็นเย็น
ตีตุด
โอ้ยคุณน่ะ โอ้ ไปไปไปมาพี่อาบน้ำก่อนมามามิงมามิงมา ไม่เจอหรอกเด้อน่ะ มา
ไม่ยอมไปนะนี่จะไปไหมนี่ไม่ยอมไป คลิปนี้ก็น่าจะมีเป็นเสียงหลงมิ่งนะคะแม่แม่ <laughs> เสียงหลงครับเสียงหลงละลอครับ เสียงละเมอครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณนะคะ การติดตามนะคะ ก็อย่าลืมชมคลิปหน้าให้ด้วยนะคะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้จ้า ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ